ที่ชั่วโมงแรกฟังอาจารย์ธนพลนะครับผมมีข้อสังเกตอยู่สองอัน จริงๆมันไม่ใช่มันมันนอกเรื่องครับแต่ก็ต้องพูดถึงนิดนึง พอดีอาจารย์ธนพลพูดถึงวิถีสองวิถีคือทางปัญจทวารวิถี แล้วก็มโนทวารวิถีนะครับ ตอนพูดถึงปัญจทวารวิถีเนี่ยพูดถึงพอดีไปอ้างพาดพิงไปถึงอาตีตภวังค์ แล้วก็ภวังคจลนะภวังคุปเฉทะ แล้วก็พูดถึงอารมณ์ที่มาถึงคลองทวารนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยขอให้ทราบก่อนว่า ไอ้ภวังค์ที่ได้ชื่อว่าอตีตภวังค์เนี่ย ที่เขาเรียกชื่ออย่างนั้นเนี่ยเพื่อประโยชน์แห่งการนับอายุของอารมณ์ ว่าว่าอารมณ์นี้นั้นน่ะมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะครับที่จะมาเป็นอารมณ์ของวิถีนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามันล่วงไปแล้ว ขณะหนึ่ง ก็มีแค่มีอตีตภวังค์แค่ดวงเดียวใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมันล่วงไปสองขณะถึงจะมาถึงคลองทวาร ก็คือมีอตีตภวังค์สองขณะอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราทราบว่า มันก็เป็นภวังค์ธรรมดาแต่เพื่อประโยชน์ในการนับอายุของอารมณ์
ใช่
ที่มาถึงคลองทวาร ก็เลยได้ชื่อพิเศษไปว่าอตีตภวังค์ และอีกประการหนึ่งการที่เรารู้ว่า อารมณ์มาถึงคลองทวารเมื่อไหร่ นะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าอารมณ์มาถึงมาถึงคลองทวารแล้วนะครับเรารู้ได้เพราะว่าเวลาอารมณ์มาถึงคลองทวารเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยให้ภวังค์ไหว เพราะอารมณ์ไม่ได้มาถึงตอนอตีตภวังค์นะ อตีตภวังค์เนี่ยเป็นเป็นไปเพื่อประโยชน์ในการนับอายุของอารมณ์แต่ว่า อารมณ์มาถึงคลองทวารเมื่อเมื่อภวังค์มันไหวไง ถามว่าทำไมมันภวังค์มันไหวภวังค์มันไหวเพราะว่าอารมณ์มาถึงคลองทวาร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะถามเราจะพูดว่าอารมณ์มาถึงคลองทวารเมื่อไหร่ก็คือ เมื่อภวังค์มันไหวก็คือภวังคจลนะนั่นแหละ อารมณ์มาถึงคลองทวารแล้วนะครับ จบ
ครับ
อีกอันหนึ่ง พูดถึงมโนทวารวิถีนะครับความเป็นไปของมโนทวารวิถีเนี่ยมันต่างจากปัญจทวารวิถี เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่พูดถึงไอ้ความเป็นไปของปัญจทวารวิถีเนี่ยอารมณ์มาถึงห้องทวาร มันเป็นไปลักษณะแบบนี้แต่มโนทวารวิถีไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ ไม่ใช่งั้นคืออะไรคืออยู่ๆภวังค์ก็ไหวสองขณะแล้วก็เกิดมโนทวาราวัจนะปรารภอารมณ์ขึ้นมา ปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อกี้ที่พูดถึงว่าเอ๊ะ ถ้าเราไปนึกถึงอารมณ์ อะไรสักอย่างหนึ่ง นะฮะก็เกิดมโนทวาราวัจนะ นะครับถ้าเกิดพูดอย่างนี้ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือว่า แล้วภวังค์ก่อนหน้านั้นที่ไหวสองขณะมันไหวได้ยังไง นะครับ คำตอบก็คำตอบข้อนี้มันต้องมี คำตอบมันคืออะไรใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าถ้าเกิดว่ามโนทวาราวัจนะ ปรารภถึงอารมณ์นี้แล้วเราก็มีอารมณ์นี้เป็นเรามีอันนี้อันนี้เป็นอารมณ์ มันเลยเกิดปัญหาว่าไอ้ภวังค์สองสองอันก่อนหน้าเนี่ย มันไหวด้วยอารมณ์อะไรล่ะ มันจะไหวด้วยอารมณ์ของมโนทวาราวัจนะได้ยังไงในเมื่อมโนทวาราวัจนะจิตมันเกิดที่หลัง ใช่ไหมครับ แปลว่ามัน ต้องถามมินุษดีกว่าไอ้ข้อนี้มันยาก แปลว่าจริงๆแล้วอ่ะท่านบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ ภวังค์ของคนเราอ่ะมันมันไหวตลอดเวลามันพร้อมที่จะขึ้นวิถีเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเลยบอกว่าภวังค์ในมโนทวารวิถีเนี่ยไอ้ภวังคจลนะภวังคุปเถทะเนี่ยมันไหวด้วยอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราคุ้นเคยแล้วในอดีต นะครับแต่แล้วเวลาเกิดมโนทวาราวัชนะขึ้นไอ้ตัวมโนทวาราวัชนะจิตตัวเนี้ยมันอาจจะปรารภอารมณ์ที่เป็นเหตุให้ไหวก็ได้หรือไปปรารภอารมณ์อื่นก็ได้ มันเป็นอย่างนั้น นะครับ แค่นี้แหละพอใจแล้ว ครับให้อาจารย์ทั้งคนต่อ
ครับถูกถูกต้องนะฮะอาจารย์โบอธิบายแจ่มแจ้งมากชัดเจนมาก เพราะฉะนั้น ดังนั้นท่านจึงกล่าวไว้ว่ามโนทวาร มโนทวารวิถีเนี่ยที่เวลาเกิดขึ้นทางมโนทวารเหล่านี้นะฮะ จึงไม่มีการมาเรียกอตีตภวังค์ เพราะว่าไม่มีการนับอายุอารมณ์ นะฮะ แล้วก็ไอ้ตัวมโนทวารนะนะก็คือภวังคะภวังคุปัจเจทะที่เรียกว่าเป็นมโนทวารนะ นะฮะ เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นนะครับเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าเรามีจิตปรารภอารมณ์นั่นน่ะ นะครับแล้วมันก็มันก็ไหวอยู่เรื่อยนั่นแหละแต่ว่าไหวแล้วก็ไหวไปถ้าไม่ได้ระลึกถึงไม่ได้ปรารภอารมณ์ขึ้นมาจริงๆมโนทวาราวัชนะจิตก็ไม่เกิดขึ้นมันก็เป็นภวังค์ที่ไหวไว้อย่างนั้นนะ ไหวแล้วก็ผ่านไปไหวแล้วก็ผ่านไปนะฮะเท่านั้นเอง ก็โอเคครับอันนี้เดี๋ยวผมมาต่อนะฮะ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของตถาลัมพนะที่เกิดขึ้นมีข้อจำกัดด้วยบุคคลเหมือนกันแม้ว่าจะเป็น ปฏิสนธิ คือเป็นกามบุคคลแต่ว่าปฏิสนธิต่างกัน พอต้นทุนต่างกันเนี่ยลักษณะของจิตที่จะเกิดมาเป็นตถาลัมพนะเนี่ยก็จะต่างกันไปด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ นะครับก็เป็นไปตามปฏิสนธิอันนี้คือโดยหลักการเบื้องต้นนะครับ คนที่เกิด เป็นอเหตุกะมันก็ย่อมจะไม่เกิด จิตที่เป็นติเหตุกะมาเป็นตถาลัมพนะได้ นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นหลักการที่ท่านว่าไว้นะฮะพระพระตถาจารย์ว่าไว้ ทีนี้ถ้าเราลองมาดูนะครับเป็นข้อจำกัดว่าด้วยอารมณ์เหมือนกันก็มีข้อจำกัดเหมือนกันก็คือ อย่างกรณีที่ถ้าเราพิจารณาทางปัญจทวาร นะครับอารมณ์ก็ต้องเป็นอติมหันตารมณ์แน่นอนนะฮะถึงจะมีโอกาสทำให้เกิดตถาลัมพนะขึ้น ถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ นะครับเป็นบุคคลทั่วๆไปหรือเป็น พระเสกขบุคคลที่ไม่ใช่เป็นพระอรหันต์เนี่ยนะฮะ อารมณ์เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องทางปัญจทวารเนี่ยอารมณ์ก็ย่อมที่จะต้องเป็นไป ในลักษณะที่ โดยสภาวะ เป็นหลักถูกไหมฮะจะเป็นอิทธารมณ์เป็นอธิฐารมณ์ก็เป็นไปโดยสภาวะเพราะว่าอันนี้เราพูดถึงเรื่องของทางปัญจทวาร นะครับถ้าอารมณ์เป็นอิทธารมณ์ นะฮะ ชวนะก็ย่อมจะเป็นกุศล นะครับคือเป็นไปตามอารมณ์ส่วนมากนะฮะชวนะอาจจะไม่เป็นงั้นก็ได้เพราะว่าเคยพูดกันไว้แล้วแต่ส่วนมากก็จะเป็นไปตามนั้นนะฮะส่วนมาก นะครับชวนะย่อมเป็นกุศล สหรคตด้วยโสมนัสเพราะเป็นอิทธารมณ์นะฮะ เพราะว่าเพราะอะไรเพราะมันเป็นวิบากของกรรมดี นะฮะ พอเป็นวิบากของกรรมดีตถารมณะก็ย่อมเป็นกุศลวิบาก นะสหรคตด้วยโสมนัส ซึ่งอาจจะเป็นมหาวิบากจิตสี่อย่างที่สหรคตด้วยโสมนัสหรือเป็นโสมนัสสันติรณจิตก็ได้ มีปัญหาก็เกิดขึ้นว่าเอ๊ะเรามีหลักการอะไรที่จะมาบอกว่า มันเป็นจิตดวงไหนแน่สิบเอ็ดดวงเนี่ยมันเป็นดวงไหนแน่เอาละถ้าหากว่าอารมณ์เป็นอิทธารมณ์ นะครับก็ต้องเป็นโสมนัสโสมนัสมันก็จะมี ประกอบไปด้วยโสมนัสสี่ตัวนะครับสี่ดวงแล้วก็โสมนัสสันติรณะอีกหนึ่งมันควรจะต้องเป็นดวงไหนอ่ะที่มาเกิดอันนี้เป็นปัญหายุ่งยากมากเพราะว่า พระอรรถกถาจารย์เขามีความเห็นไม่ตรงกันแล้วก็ไม่ได้มีหลักเกณฑ์ที่จะชัดเจนว่าจะเป็นอะไรแน่เพราะว่า ไม่ พระผู้มีพระภาคก็ไม่ได้พูดไว้ชัดเจน ในเรื่องนี้ว่าจะต้องเป็น คือคือไม่ได้มากำหนดกับหลักเกณฑ์ว่าจะต้องเป็นดวงไหนแน่ที่เกิดขึ้นด้วยเหตุอะไร นะครับ เพียงแต่บอกถึงเรื่องของเวทนาหลักการของเวทนาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะรู้ก็รู้ไปเท่าที่ท่านพูดก็พอแล้วเพราะว่าไม่งั้นแล้วพระอรรถกถาจารย์มีความเห็นต่างกันสามคนเนี่ยนะครับต่างกัน นะครับเมื่อกี้คุณไพฑูรย์ก็ถามก็ทำเป็นปัญหาที่ผมเองก็เคยคิดว่าเอ๊ะเราจะหลักการอะไรมาจับ ไม่มีหลักการชัดเจนนะฮะ มีการถกเถียงกันเรื่องนี้จนเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าเป็นปัญหาเมืองสาเกต แล้วก็เกิดพระเถระสามท่านมีความเห็นที่ต่างกันออกมานะครับถ้าใครสนใจเรื่องนี้ผมอาจจะเอาเอกสารให้ดูเพราะว่าผมได้ได้ทำเอาไว้พอสมควรนะนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่รายละเอียดมากผมไม่อยากมาพูดในที่นี้เพราะว่าพูดแล้วก็จะสรุปไม่ได้อยู่ดี นะครับสรุปได้เท่าที่ท่านสรุปไว้เป็นหลักการเท่านั้นเองเดี๋ยวผมก็จะมาพูดหลักการเป็นการรวบยอดเลยนะฮะ โดยหลักการที่ว่านี้ถ้าอารมณ์เป็นอิทธารมณ์นะครับ ตถารมณะก็ย่อมจะเป็นกุศลวิบาก นะครับสหรคตด้วยโสมนัสนะมักจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าอารมณ์เป็นอิทธมัชฌตารมณ์คืออารมณ์ปานกลาง แม้ว่าจะเป็นอารมณ์ที่ที่น่าชอบใจนะแต่เป็นปานกลางเนี่ยนะครับ ชาวนะก็เป็นกุศล นะแต่สหรคตด้วยอุเบกขาตถารมณะก็มักจะเป็นกุศลวิบากแต่สหรคตด้วยอุเบกขาด้วย นะครับ แต่ถ้าอารมณ์เป็นอดิฏฐารมณ์ ชาวนะ นะก็มักจะเป็นอกุศล สหรคตก็ด้วยโทมนัส เป็นหลักนะฮะตถารัมมณะก็เป็นอกุศลวิบาก ซึ่งสหรคตด้วยอุเบกขา นะเวทนาก็ย่อมจะไม่เป็นโสมนัสแน่เพราะเป็นอนิถารมณ์ นะครับ วิบากเนี่ยที่ท่านพูดอันนี้เรากำลังพูดถึงทางปัญจทวารเพราะฉะนั้นวิบากเนี่ยย่อมเป็นไปตามอานุภาพของกรรม ถูกกรรมซัดมา เวทนาที่เกิดขึ้นแก่วิบากเหล่านี้ ก็ต้องเป็นเวทนาที่เหมาะสมต่ออารมณ์เป็นสำคัญ นะครับคือเป็นไปตามอารมณ์นั่นเองเวทนาของตถาลัมพนะซึ่งเป็นวิบากประเภทหนึ่งหรือของสันติรณะ นะครับก็ย่อมที่จะเป็นไปตามอารมณ์เป็นสำคัญ นะ เนื่องจากว่าวิบากเป็นผลน่ะไม่มีอานุภาพที่จะมาเลือกถือเอาอารมณ์ว่าอารมณ์อย่างนี้อารมณ์อย่างนั้นนะครับ นะมัน มันไม่ใช่กุศลหรืออกุศลนะนะฮะ ท่านถึงได้เปรียบวิบากว่าเหมือนกับเงาบนกระจกเงา นะครับที่เป็นไปตาม หน้าคนที่ส่องกระจก ตัวเองเป็นเพียงเงา นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากอารมณ์เป็นอิทธารมณ์ สันติรณจิตและก็ตถารัมมณจิตก็จะมีอารมณ์เป็นโสมนัสด้วย นะครับ ถ้าเราดูในตารางนี้เราจะเห็นว่า ผมจะละละชาวนะเอาไว้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สิ่งที่เราเรียกว่าวิบากเป็นสำคัญเนี่ยนะครับ วิบากวิบากที่เราพูดถึงเนี่ยนะฮะ ตัวที่สำคัญที่สุดที่เราจะเห็นได้ก็คือเวทนาที่เห็นชัดก็คือตัวสันติรณะแล้วก็ตัวตถาลัมพนะ สันติรณะ เวทนาของเขาย่อมคล้อยตามอารมณ์ นะครับย่อมคล้อยตามอารมณ์เป็นสำคัญ ในขณะที่ วิบากเหมือนกันแต่เป็นวิญญาณเป็นวิญญาณที่เป็นวิบากที่เป็นวิญญาณ นะเช่นวิญญาณห้าเนี่ยมีอารมณ์ประจำของตัวเอ้ยเป็นมีเวทนาประจำของตัว เวทนาประจำของตัวก็คืออย่างเช่นจักขุโสตะนะจักขุวิญญาณโสตวิญญาณ เหล่านี้ทั้งทั้งที่อารมณ์เนี่ยเป็นอิทธารมณ์ แต่ เวทนาก็เป็นอุเบกขา นะฮะ กายวิญญาณเท่านั้นน่ะที่เวทนาเป็นสุขอันนี้เป็นเป็นเวทนาประจำของเขา ก็เพราะอะไรก็อันนี้น่าจะพอจะนึกได้ว่าเพราะเหตุที่ เนื่องจากว่าการกระทบมันไม่เหมือนกันนะฮะ อุปาทายรูปกระทบอุปาทายรูป มันก็เป็นแค่อุเบกขาเวทนามันก็ไม่ดื่มด่ำ นะฮะเป็นแค่อุเบกขา นะครับแต่พอเป็นกายวิญญาณเนี่ยมันก็เป็นมหาภูตรูปกระทบกับอุปาทายรูป นะครับท่านก็อุปมาเหมือน ค้อนที่ทุบไป บนนุ่นแต่ว่านุ่นไปวางอยู่บนทั่งอีกทีนึงมันก็ต้องมีผลขึ้นมานะครับแล้วก็ในที่สุดแล้วก็เป็นสุขขึ้นมาเพราะว่าอิทธารมณ์ นะครับส่วนสัมปติชนะก็เหมือนกันสัมปติชนะก็มีเวทนาประจำของเขาอยู่เป็นอุเบกขา จะไม่ไปเป็นโสมนัสหรือโทมนัสอะไรตามอารมณ์เหมือนตัวอื่น อันนี้ก็ด้วยเหตุผลของเขาโดยเฉพาะอีกนั่นแหละเพราะว่าเขาเป็นมโนธาตุ สัมปติชนะเป็นมโนธาตุเมื่อเป็นมโนธาตุเนี่ยก็คือ เป็นจิตที่สักแต่รู้อารมณ์ โดยที่ไม่ได้ดื่มด่ำในอารมณ์อะไรนะครับก็เลยเป็นอุเบกขาไปเพราะฉะนั้นตัวที่เห็นชัดก็คือสันติรณะเนี่ย พอเป็นอิทธารมณ์สันติรณะก็เป็นโสมนัส พอเป็น มัชฌตารมณ์ก็คืออารมณ์ปานกลาง สันติรณะก็เป็นอุเบกขาถ้าเป็นอนิถารมณ์ซะเลยเนี่ย สันติรณะก็เป็นอุเบกขาเหมือนกัน นะฮะ นั่นก็หมายถึงว่ามีผลไปจนถึงตถารมณะด้วย อันนี้คือหลักคร่าวๆที่ว่า นี่คือสิ่งที่พระ พระเถระทั้งหลายใน พระอรรถกถาจารย์เนี่ยลงความเห็นกันว่าเป็นไปอย่างนี้นี่คือหลักการ นะครับที่ที่สรุปได้อย่างนี้รายละเอียดว่าจะเป็นจิตดวงไหนไปเลยอันนั้นอันนั้นมีความเห็นที่แตกต่างแต่อันเนี้ยเป็นความเห็นที่ลงกัน เวทนาของวิบากจิตทั้งหลายย่อมเป็นไปตามอารมณ์นะฮะยกเว้น ปัญจวิญญาณสัมปติชนะอย่างนั้น นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตถารมณะ ก็จะเป็นกุศลวิบากคือเป็นวิบากที่เกิดเป็นผลมาจากกุศลถ้าหากว่าอารมณ์เป็นอิทธารมณ์ นะมันมันโดยสภาวะอารมณ์เป็นโดยสภาวะ นะครับอันนี้พูดถึงทางปัญจทวาร แต่อย่างไรก็ตามนี่นะครับ ก็ควรจะพูดสักหน่อยเพราะว่าอันนี้เรากำลังพูดถึงคนที่ไม่ใช่เป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นก็คือเป็นคนที่ยังมีวิปลาสเมื่อยังมีวิปลาสเนี่ยตัวชวนะเนี่ยมันไม่ขึ้นกับใคร มันเป็นไปตามวิปลาสได้คือชวนะเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะไม่ได้เป็นไปตามอารมณ์แท้ๆหรอกบางทีก็เป็นไปตามอารมณ์บางทีก็ไม่เป็นไปตามอารมณ์ นะฮะ ชวนะเนี่ยเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลอันเนี้ยแม้ว่า อิทธารมณ์นะปรากฏคือเป็นเป็นอิทธารมณ์มันควรจะต้องเป็นวิบาก ที่คอยตามแล้วก็ เป็นไปด้วยกุศลนะครับ อย่างนั้นก็ตามเนี่ยแต่ถ้าหากว่า ชวนะเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้ชวนะอาจจะ อาจจะเป็นโทมนัสก็ยังได้นะครับเอาแน่ไม่ได้ อย่างเช่นคนที่มีศรัทธาอ่อนไม่เห็นอานิสงส์ของกุศลเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะมีกุศลจิตหรืออกุศลจิตเกิดขึ้นชาวนะที่เกิดขึ้นคราวนั้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นธรรมชาติที่สรคตด้วยอุเบกขา ก็ได้ หรือยิ่งกว่านั้นเนี่ย ถ้าอารมณ์เป็นอิทธารมณ์เนี่ย มีรูปของพระพุทธเจ้าเป็นต้นอย่างนี้นะ เห็นเห็นรูปของพระพุทธเจ้าเห็นภาพของพระพุทธเจ้าปรากฏอย่างนี้นะฮะ คือรูปารมณ์เนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะครับควรที่จะเกิดโสมนัส แต่ก็อาจจะเกิดชวนะอาจจะเกิดเป็นโทมนัสไปเลยก็ได้คือเวทนาของชวนะเนี่ย เอาแน่ไม่ได้ นะครับ เช่นพวกเดรัจฉีเนี่ย ที่มากไปด้วยโทสะ หรือมากไปด้วยความตระหนี่เนี่ยนะครับเขาก็จะเกิดชวนะที่เป็นโทมนัสขึ้นแทนทั้งทั้งที่เป็น อิทธารมณ์ นะครับอิทธารมณ์ที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอิทธารมณ์อย่างยิ่งเห็นไหมฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นการพูดถึง ผมก็สรุปเท่านี้นะฮะเอาเอาแค่นี้ดีกว่านะครับส่วนรายละเอียดอย่างอื่น นะครับอาจารย์บางพวกมีการพูดถึงว่าตถารมณะที่เกิดต่อจากชวนะที่เป็นสัมสัมยุตกับญาณ ก็ย่อมจะต้องเป็นสัมยุตกับญาณอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่นอนอีกนะฮะก็ อันนี้ก็ก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ว่า โดยหลักเนี่ย มันก็ตถารมณะเนี่ยมันก็ควรที่จะเป็นไปคล้อยตามชวนะเหมือนกันเพราะว่า ชวนะเกิดเป็นมหาวิบาก นะครับตัวตถารมณะก็น่าจะเป็นมหาวิบากอันนั้นก็เป็นหลัก หลักคร่าวๆทั่วๆไปซึ่งอาจจะเป็นหลักไม่ได้คือไม่แน่นอน นะครับท่านก็ปฏิเสธไว้ว่าไม่แน่นอนนะ ต่อให้ชวนะเป็นมหาวิบากมาเกิดขึ้นเป็นมหาวิบากจิตประเภทที่หนึ่งเอ้ยมหากุศลสิผมพูดผิดชวนะเนี่ยนะชวนะก็ต้องเป็นมหากุศลประเภทที่หนึ่งสมมุติ แต่ตถารมณะซึ่งควรจะเป็นมหาวิบากประเภทที่หนึ่งด้วยก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะไปเป็น อเหตุกะ วิบาก ขึ้นมาแทนก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับหลายหลายเรื่อง นะตรงกันข้ามนะครับก็อาจจะเกิดเป็นจิตประเภทอื่นที่เป็นวิบากประเภทอื่นที่มี คุณสมบัติต่างกันไปกับชาวนะ นะครับ ไม่เหมือนกันเลย นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นพระอรหันต์ล่ะ เมื่อกี้พูดถึงกรณีที่ไม่ใช่พระอรหันต์ นะครับซึ่งพวกนั้นจะมีวิปลาสอยู่แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ย จะชัดขึ้นว่า ชาวนะที่เกิดขึ้นกับพระขีณาสพทั้งหลาย ซึ่งเป็นกิริยาเนี่ยนะฮะชาวนะต้องเป็นกิริยาเนี่ยนะฮะ ก็จะมีได้สองอย่างก็คือเป็นมหากริยาอย่างหนึ่งก็เป็นหสิตุปาทจิตอย่างหนึ่ง เรามาพูดถึงมหากริยาก่อน กรณีที่เกิดชวนะที่เป็นมหากริยาขึ้นชวนะที่เป็นมหากริยานั้นเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าท่านไม่มีวิปลาสแล้วเพราะฉะนั้นชวนะเหล่านั้นก็มักจะเป็นไปตามสภาวะ ความเป็นจริงของอารมณ์ นะครับทำนองเดียวกันกับที่เกิดขึ้นทางปัญจทวารทีเดียว นะ คือไม่ว่าจะเกิดทางปัญจทวารหรือไม่ว่าจะเกิดทางมโนทวารเนื่องจากท่านไม่มีวิปลาสแล้วเมื่อไม่มีวิปลาสแล้วเนี่ย การที่ชวนะจะเกิดขึ้นโดยเป็นมหากิริยาเนี่ยก็มักจะเป็นไปตาม สภาวะของอารมณ์เป็นสำคัญ ก็คือเป็นไปตามเนี้ย ถ้าเป็นอิทธารมณ์นะครับชวนะของท่านเนี่ยที่เป็นมหากิริยาเนี่ย นะก็มักจะคล้อยตามเวทนาก็คล้อยตามไปตามอารมณ์เลยเพราะเนื่องจากท่านไม่มีวิปลาสนะก็คือตรงไปตามอารมณ์นั่นเองอารมณ์เป็นยังไงอารมณ์ก็เป็นอย่างนั้นแต่ก็อย่าลืมว่าอารมณ์เป็นอนิถารมณ์เนี่ย ของท่านเนี่ยก็เป็นอุเบกขา ถูกไหมฮะ ไม่มีโทมนัสนะ <laughs> ไม่มีโอกาสที่ท่านจะเป็นโทมนัสขึ้นนะฮะต้องเข้าใจตรงนี้เพราะฉะนั้นในชาร์ตมันจะมีพิมพ์ผิดด้วยนะฮะแล้วผมต้องแก้นะเพราะว่า ก่อนมันพาไปแล้ว <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดถึงนะฮะ อ่าก็เอาเป็นว่า ถ้าเป็นมหากริยาจิตที่เกิดเป็นชวนะขึ้นอย่างนี้ตัวชวนะย่อมเป็นไปคล้อยตามอารมณ์เป็นสำคัญเมื่อคล้อยตามอารมณ์เมื่อกี้เราพูดแล้วหลักการของตถาลัมมณะ ตถาลัมมณะเนี่ยถ้าเป็นทางปัญจทวารเนี่ยก็ย่อมเป็นไปตามอารมณ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยดูเหมือนกับว่าเขาคล้อยตามชวนะด้วย แต่ที่จริงต่างคนต่างคล้อยตามอารมณ์ต่างหาก นะเพราะว่าท่านไม่มีวิปลาสแล้วนะฮะเนี่ยอธิบายคร่าวๆสั้นๆได้อย่างนี้นะครับมันก็ พอที่จะไปพูดได้ถึงอันนี้นะฮะ ในข้อถัดมาเนี่ยในข้อ อ่า โดยมากตถาลัมมณะย่อมมีเวทนาเป็นไปตามอารมณ์นะฮะ กรณีที่ชวนะเป็นกริยานะส่วนมากเวทนาก็ตรงตามสภาวะความเป็นจริงเพราะรับวิปลาสได้แล้ว นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดชวนะของพระอรหันต์เนี่ยท่านไม่ได้เป็นมหากิริยาแต่เกิดเป็นหสิตุปาทะหสิตุปาทะเป็นจิตประเภทเป็นจิตพิเศษที่เป็นกิริยาที่ ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะฮะเพราะว่าเป็นจิตที่ ทำให้เกิดอาการยิ้มแย้ม ท่านยิ้มหรือแย้มขึ้นมาได้หรืออาจจะไม่ไม่ยิ้มไม่แย้มก็ได้แต่เป็นจิตเนี้ยนะคือเป็นจิตที่เกิดขึ้นเนี้ย อารมณ์เนี่ยก็เป็นอารมณ์ที่เป็นกามชวนะ ซึ่งเป็นไปกับโสมนัส อารมณ์ของหสิตุปาทะเวลาที่เกิดชวนะเป็นหสิตุปาทะขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นอิทธารมณ์ก็ได้อาจจะเป็นอนิถารมณ์ก็ได้ เช่นไปเห็นเปรต นะครับ พระอรหันต์ท่านเห็นเปรตพอท่านเห็นเปรตแล้วแทนที่ท่านจะ เกิด ชาวนะจิต นะครับที่เป็นอุเบกขาเพราะว่าอารมณ์เป็นอธิฐารมณ์เพลิน ท่านเกิดจิต ที่เป็นโสมนัสขึ้น เป็นหติตุปาทะย่อมประกอบไปด้วยโสมนัสอันนี้เลยเป็นข้อยกเว้นนะเพราะว่าจิตนี้เป็นจิตพิเศษ ตถาลัมพนะก็คอก็พลอยเป็นโสมนัสไปด้วย กรณีนี้เป็นกรณีพิเศษก็คือว่าถ้าชวนะของพระอรหันต์นั้นเป็นหติตุปาทะตถาลัมพนะย่อมเป็นไปตามชวนะ นะครับไม่เป็นไปตามอารมณ์เพราะถ้าเป็นไปตามอารมณ์มันก็กลายเป็นโทมนัสไปสิไอ้ไม่ใช่โทมนัสเป็นอุเบกขาไปสิเนี่ยผมมักจะพูดแล้วก็ กรอนมันพาไปนะ